ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาหาข้าวเช้าทานกันที่ หวานละมุนชวนกินละไมนะคะ เป็นร้านที่ เก่าแก่ที่นี่ใช่ไหมพี่แมว
ใช่ร้านร้าน
กี่ปีแล้วคะ
อุ้ยร้านเขาเพิ่งมาทำร้านอาหารประมาณสิบปีหลังนี่มั้ง
ดูนะคะ ดูหน้าตาของ แจมปลาแซลมอนดิฉันก็กินปลายนะคะดิฉันจะได้ฉลาดฉลาดนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ ผัดซีอิ๊วอุ้ยหน้าตาน่าจะดีทุกอันเลยนะ ทอดมันนะคะ แล้วก็ผัด อันนี้ อันนี้อร่อย ที่เราที่ไปกินสาขาริมน้ำก็อร่อยเนาะ
อ๋อจ้ะ
แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่คู่กับตัวนี้
ของปลาแซลมอนค่ะ
น้ำจิ้มคู่กับปลาแซลมอนนะคะ
ไม่ไม่มีราดหน้าแต่มีผัดซีอิ๊ววันนี้
ไม่มีราดหน้าค่ะ ไม่ได้มากินราดหน้า แล้วก็ไม่ได้ใส่เปิด เปิดนมมากินราดหน้านะคะ ดิฉันมาแบบว่าปิดมิดชิดนะคะ ดิฉันมาแบบว่ารู้สถานที่นะคะ ดิฉันเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะนะคะ ไม่ใช่พวกพวกดอกทองที่แต่งตัวแบบเหมือนจะเป็นซี่นะคะ แล้วก็ไปแดกข้าวธรรมดาธรรมดานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาขนมกินแล้วนะพี่แมว
จ้ะ
กันเดี๋ยวได้แอบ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 เราต้องแฟบไปดูนะคะ ว้าว ขนมมาแล้ว ขนมมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะกินขนมอะไรนะคะ อุ้ยหน้าตาดีทุกอย่างเลยอุ้ยนี่ขนมโบราณอร่อยมากนะคะร้านเนี้ย อ่าเดี๋ยวเราเลือกกันดีกว่า โอเค อุ้ย ตอนเช้าจะเยอะหน่อยอุ้ยหม้อแกงหน้าตาดีเดี๋ยวกินหม้อแกงดีกว่า บาย